สวัสดีค่ะ ยินดีทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพาร์กินสันวาไรตี้ค่ะ วันนี้ค่ะอยู่กับคุณหมอค่ะ เช่นเคยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณนุ่นสวัสดีครับ
เดิมค่ะ ครั้งที่แล้วค่ะ คุณหมอเคยคุยเทคนิคที่ช่วยยืดระยะเวลา on ของยาไว้ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมาต่อกันค่ะอาจารย์คะค่ะ ก็คืออ่าวันนี้ค่ะ คำถามค่อนข้างน่าสนใจมากขึ้นจากครั้งที่แล้วค่ะ
อืมอืม
จะเป็นวิธีใดบ้างค่ะ ที่ผู้ป่วยสังเกตช่วงเวลา on off ของตนเองได้อย่างแม่นยำค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องบอกคุณนุ่นนะวันนี้เนี่ยเรามาตอบคำถามกันหลังจากที่หมอเพิ่งตรวจเสร็จเลยนะคุณนุ่นนะ
ใช่ค่ะ
เพราะคุณนุ่นบอกว่าอันนี้เป็นคำถามที่มีคนถามมากในวันนี้แล้วบอกว่าหมอจะต้องตอบให้ได้วันในในวันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอจะตอบเลยนะครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆว่าเราจะสังเกต
ใช่ค่ะ
on off ของตนเองได้อย่างไรแต่เรามาทำความเข้าใจกันก่อนง่ายๆนะครับว่า on หมายถึงช่วงเวลาที่อาการเราดีเราสามารถทำกิจกรรมได้ off คือช่วงที่อาการเราไม่ค่อยดีเราทำกิจกรรมได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ช่วง off เนี่ยนะครับผู้ป่วยโดยทั่วไปก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของที่ยาหมดฤทธิ์ในจุดตรงนี้นะครับหรือบางครั้งเขาอาจจะบอกว่ายามันไม่ออกฤทธิ์ก็พูดง่ายๆว่าเมื่อไหร่ประสิทธิภาพของยาลดลงเนี่ยเราหมายถึงว่า
อืม ค่ะ อืมค่ะ
off ในลักษณะนี้ก็แล้วกันและการสังเกต
อืมค่ะ
เอ่อเวลาในช่วงนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าหมอจะช่วยปรับยาได้ถ้าเราสามารถสังเกตได้ถูกต้องและสังเกตได้อย่างละเอียด
อืม
หมอเน้นนิดนึงนะครับเวลาเราตรวจกันในห้องตรวจกับผู้ป่วยเนี่ยเรามีเวลาอยู่แค่
ค่ะ
สิบถึงยี่สิบ นาทีที่จะคุยกันเลยเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ที่ผู้ป่วยหรือครอบครัวอะไรต่างๆที่เก็บมาเรื่องของ
อืมค่ะ
on off เนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าถ้าเรายิ่งเก็บข้อมูลได้ถูกต้องเท่าไหร่เราสามารถสังเกตได้ดีขึ้นเท่านั้นนะครับหมออธิบายอย่างนี้นะครับว่าสมมุติว่าเอ่อช่วงเวลาของผู้ป่วยท่านนั้นเนี่ยที่เขาทานยาเนี่ยเขามีอยู่ที่สี่ช่วงเวลานะครับสมมุติแกน x เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เขาทานยานะครับสมมุติหมอพูดว่ามีช่วงยาที่เจ็ดโมงนะครับช่วงยาที่สิบเอ็ดโมงช่วงยาที่นะครับเอ่อบ่ายสามแล้วก็หนึ่งทุ่มในลักษณะแบบนี้สมมติเป็นสี่มื้อนะครับ
ค่ะ
เอ่อแกน y เนี่ยก็เป็นระดับของโดปามีนในสมองนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราต้องการที่เวลาทุกท่านที่ทานยาแต่ละมื้อเนี่ยระดับยามันขึ้นลงนะครับไม่ ไม่แกว่งมากพูดง่ายๆอย่างนี้ทำให้มันค่อนข้างสม่ำเสมออย่างที่กราฟที่เราเห็นเป็นเส้นสีดำตรงนี้และระดับของเส้นสีดำตรงนี้เนี่ยมันจะต้องสูงอยู่กว่าระดับที่ยาออกฤทธิ์ คล้ายๆในลักษณะแบบนี้ นะครับคราวนี้เนี่ยในผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการตอบสนองต่อยาที่ไม่ดีหรือช่วงออฟเนี่ยนะครับเขาจะรู้สึกว่าเมื่อเขาทานยาโดยส่วนใหญ่เนี่ยยามันจะลงเร็วพูดง่ายๆคือยาหมดฤทธิ์เร็ว ก่อนมื้อถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีสังเกตง่ายๆคือยามักจะหมดฤทธิ์เร็วหรือช่วงออฟอะมักจะเกิดขึ้นในก่อนยามื้อถัดไป คราวนี้เนี่ยเวลาผู้ป่วยแต่ละรายเนี่ยช่วงยาหมดฤทธิ์เนี่ยจะมีช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกัน
อืม
และ
ค่ะ
มักจะเกิดขึ้นช่วงบ่ายก่อนนะครับ
อ๋อค่ะ
กับช่วงเช้าตรู่เพราะฉะนั้นเวลาหมอถามคนไข้เนี่ยส่วนใหญ่หมอจะถามในช่วงเนี่ยมื้อที่สี่หรือมื้อที่สามอย่างนี้เป็นต้น ส่วนใหญ่ผู้ป่วยโดยทั่วไปเวลาเขาทานยาเขาจะบอกว่ามื้อเช้าค่อนข้างโอเคนะครับยาค่อนข้างใช้ได้
อืมค่ะ
มื้อที่สองบางคนก็บอกว่ายังพอใช้ได้อยู่แต่บางคนจะเริ่มรู้สึกว่าระดับยาอาจจะลงนิดๆในจุดตรงนี้
ค่ะ
และบางทีตอนตอนมื้อที่สามเนี่ยยาก็จะหมดฤทธิ์ในลักษณะที่เร็วขึ้นอย่างนี้เป็นต้น
อืม
ส่วนหนึ่งเกิดจากที่ว่าเราตื่นขึ้นมาเราทำกิจกรรมอะไรต่างๆ
ค่ะ
ในจุดตรงนี้
อืม
แล้วถ้าเราทำกิจกรรมที่ค่อนข้างเยอะผู้ป่วยบางรายโอ้โหทำทั้งออกกำลังกายทำงานอะไรต่างๆ ยาหมดฤทธิ์เร็ว ก็เหมือนกับมีภาวะล้าด้วยก็ทำให้ยาหมดฤทธิ์เร็วในช่วงบ่ายๆ บางคนก็จะเริ่มมีปัญหาในช่วงก่อนนอนนะครับหรือช่วงตอนเช้าตรู่ในจุดตรงนี้
อืม ค่ะ
เพราะว่าช่วงตอนเช้าตรู่เนี่ยเป็นช่วงที่เราห่างจากมื้อยามาเป็นระยะเวลานาน
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอันนึงเลยในเรื่องของก่อนยามื้อถัดไป คราวนี้นะครับอีกอันนึงที่หมออยากเติมอีกนิดนึงด้วยก็คือว่า
อืมค่ะ
เราจะต้องดูให้ละเอียดขึ้นอีกนิดนึงเพราะว่า เมื่อผู้ป่วยมีระดับยาที่ต่ำหรือ off ก่อนยามื้อถัดไป พอทานยาแล้วบางครั้งยากว่าจะออกฤทธิ์ก็ใช้เวลาด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงที่ยาหลังทานยาแล้ว
อืม
แล้วแล้วยาออกฤทธิ์เนี่ยโดยปกตินะครับในกลุ่มของพวกยาลีโวโดปาเนี่ยยาจะออกฤทธิ์ภายในประมาณ ยี่สิบหก นาที
อืมค่ะ
นะครับหรือประมาณง่ายๆคือครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าระดับยาต่ำเขา off ตอนที่เขาทานยาคิดง่ายๆเขาเกร็งเขาแข็งเขาอาจจะกลืนยาได้ลำบากบางครั้งยาไปถึงลำไส้เล็กได้ค่อนข้างช้า
อืม
เพราะฉะนั้นกว่ายาจะออกฤทธิ์ก็จะนานกว่าปกติ ผู้ป่วยบางรายบอกว่า
อ๋อ
กว่ายาจะออกฤทธิ์เนี่ยเป็นหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่ควรจะถามมากๆคือช่วงก่อนยามื้อถัดไป โดยเฉพาะช่วงบ่ายและตอนเช้าตรู่นี่คือสิ่งแรกแต่อย่าลืมนะครับต้องถามด้วยว่าหลังทานยาแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ยาถึงจะออกฤทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจนช่วงเวลาตรงนี้ปั๊บเนี่ยถ้าเราดูแค่ก่อนยามื้อถัดไปเนี่ยช่วงเวลามันจะ
อืม
มันจะอาจจะดูไม่มาก แต่บวกกับหลังทานยาแล้วยาออกฤทธิ์เนี่ยบางครั้งช่วงเวลา off เนี่ยกลายเป็นคูณสองเลย ในจุดตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งสำคัญและอยากให้ทุกท่านสังเกตดูนะครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีหลักเกณฑ์ในจุดตรงนี้ หมอว่าทำให้เราสังเกตเรื่องของอาการ off ง่ายๆ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาลงรายละเอียดนะครับว่าลักษณะ
ได้ค่ะ
off เนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าผู้ป่วยแต่ละรายบางรายจะอธิบายเรื่องของอาการ off ที่แตกต่างกันแต่หลักง่ายๆคือช่วงที่ยาหมดฤทธิ์ประสิทธิภาพยาลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะครับครับผม
อืม โอเคค่ะ